สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้เรามี Case ที่ต้องบอกว่าเป็น Silent นะครับ Silent Edition เป็นรุ่นที่เก็บเสียงนะฮะจะไม่เน้นเสียงดังนั่นเอง ตัวนี้ชื่อว่า หนึ่งร้อย อาร์ ของทาง Corsair ในรุ่นของ Carbide Series นะครับ เก็บเสียงยังไง เรามาดูครับ ด้านหน้าเรียบ ด้านบนเรียบ ข้างตีโป่งทึบ ตีโป่งทึบ เปิดแค่ด้านหลังกับด้านใต้นะครับ Case Silent เหมาะกับการใช้งานยังไง ต้องบอกก่อนครับว่าคนที่เล่นเกมหรือว่าใช้งานที่แบบหนักๆจริงๆ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับกับ Case แนวนี้ เพราะว่าการที่ใช้ Case Silent เนี่ยมันค่อนข้างจะปิดทึบในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ต้องเป็น system ที่ไม่ได้มีความร้อนสูง ใช้งานทั่วไป แต่ต้องการความเงียบในการทำงานนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ครับเหมาะเลยนะฮะโอเคเรามาดูขนาด Case ก่อน Case ตัวนี้เป็น Mid Tower นะครับ ก็เป็น Case ขนาดเล็ก ดีไซน์หน้าตาดูแบบธรรมดานิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงมันไม่ได้เน้นรูปร่างหน้าตานะครับ เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของการเก็บเสียง ด้านหน้าเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ ขอให้ดูเลย ด้านล่างก็มีโลโก้ Corsair ส่วนของด้านบนก็เป็นช่องการใช้งานปกติทั่วไป ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องนะครับ ปุ่ม Reset ปุ่มเปิดเครื่อง แล้วก็ช่องการใช้งานไมโครโฟน แล้วก็หูฟัง จะไม่มีลูกเล่นอะไรอย่างอื่นนะครับ ตรงนี้ครับ การดูดลมเข้าจากด้านหน้าของเขาจะผ่านตรงช่องนี้ฮะ ที่เป็นทางยาวลงมาเลย มีทั้งสองฝั่งนะ นี่ มีทั้งสองฝั่ง การดูดลมเข้าเขาจะมีแค่นี้ เดี๋ยวดึงด้านหน้าให้ดู นี่ฮะ พอดึงด้านหน้าออกมา จะมีเป็นพวกเขาเรียกว่าเหมือนเป็นขอบนะครับ การสะเทือนอยู่นะฮะ ตัวซับเสียงนั่นเอง ก็เวลาแบบมีเสียงตกกระทบนะฮะ มันจะกระจายเสียงอารมณ์นั้นนะครับ มันเหมือนพวกห้องอัดห้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ด้านหน้าครับ มีช่องการใช้งานพัดลมติดตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้สองตัวนะครับ ตัวนี้เขาจะแถมมาให้ด้วยหนึ่งตัวพัดลม จะไม่มีสีสันอะไรครับ แต่ตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันมีฟีเจอร์อย่างหนึ่งแอบแฝงไว้อยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปบอกตอนท้ายกัน ช่องไดเบห้าจุดสองห้า ครับ อย่างที่ด้านหน้าเลยเขาให้มาสองช่องนะฮะ ก็มีสองช่องการใช้งานอยู่ตรงนี้ ก็ตามหลักมาตรฐานครับ ด้านหน้าต้องดูดลมเข้า มีช่องไดเบ ห้าจุดสองห้า ไว้ใช้พวก ดี วี ดี ROM ต่างๆ มาส่วนของด้านหลังครับ ด้านหลังนี้ ก็ตามมาตรฐานเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่มีส่วนนี้ฮะ ซึ่งเลื่อนให้ดูแค่นี้ และเดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อน บางคนอาจจะเดาถูกแล้วว่ามันไว้ทำอะไร ช่องพัดลมครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ให้มาหนึ่งตัวด้วยนะพัดลม ช่อง พี ซี ไอ ครับ ให้มาด้วยกัน เจ็ด ช่องการใช้งานนะครับ ก็รองรับเมนบอร์ดที่ขนาด เอ ที เอ็กซ์ ได้เลยนะฮะ ด้านล่างช่องสำหรับ power supply นะฮะ ทีนี้เราเปิดด้านหลัง Case ก่อน นี่ไม่ใช่หลัง Case ต้องบอกว่าหลังเมนบอร์ด หลังเมนบอร์ดแน่นอนว่าเครื่องที่เป็นพวก Silent Edition มันต้องมีแผ่น soft เสียงอยู่ มีเหมือนกันครับ ลักษณะการตีโป่งเก็บสายได้เนียนนะครับ เราสามารถยัดในส่วนที่เป็นแอ่งกระทะเขาได้ นี่ครับ ส่วนของช่องการใช้งานเขาด้านหลัง ก็พอมีนะ พอมีช่องที่เก็บสายได้ ถ้าเก็บจริงๆก็คงมายัดในส่วนนี้หมดนะฮะ แถบนี้ ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ครับ มีการตีโป่งมาเหมือนกัน และเหมือนกันคือมีแผ่นซอฟต์เสียงอยู่ ช่องการใช้งานทั้งหมดครับ เป็นแบบมาตรฐานก็คือด้านหน้ามีช่องไดเบขนาด ห้าจุดสองห้า สอง ช่อง ติดตั้งพัดลมได้ สอง ตัวนะครับ นี่ฮะ ช่องไดเบขนาด สามจุดห้า นะครับ ให้มาทั้งหมด สี่ ช่อง การใช้งานก็ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้ สี่ ช่องนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ตามมาตรฐานคือมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เป็นทรง Case ที่ใช้งานทั่วไป จึงไม่มีอะไรหวือหวานะครับ จะหวือหวาก็มีส่วนนี้ครับ อย่างที่บอกไปแล้ว สาย power SATA ต่อไฟเลี้ยงให้กับพัดลม แน่นอนครับ ด้านหลังตรงนี้ มันคือส่วนของการปรับรอบพัดลมนั่นเอง ปรับให้ทำงานแบบเงียบหรือว่าแรงนะฮะ ก็จะมีอยู่ สาม ระดับนะ เขามีไว้ให้ สาม ระดับบอกแค่นี้ ติดตั้งพัดลมได้ สาม ตัวเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ด้านหลังอันนึง ด้านหน้า สอง ตัว ก็ต้องแค่นั้นแหละครับ เพราะมันหมดแล้วกับช่องระบายอากาศ ก็มี สาม ตัวนะครับ ใน Case ที่เหลือก็เป็นสายการใช้งานทั่วไปครับ นี่ก็จะมีติดไว้ก็เป็น เอช ดี Audio นะฮะ สายการใช้งานต่อหน้า Case ก็ราวๆนี้ กล่อง bundle นี้ที่เขาให้มา ก็จะมีโลโก้ Corsair อยู่ ซึ่งภายในก็มีพวกน็อตสกรูต่างๆนะครับ ตามมาตรฐานของ Case พี ซี ทั่วไป และนี่ครับคือทั้งหมดของ Corsair Carbide หนึ่งร้อย อาร์ นะครับ เป็นในรุ่นของ Silent Edition Silent Edition ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วว่าเหมาะกับการใช้งานที่ คนที่ต้องการคอมที่เงียบแบบเปิดเครื่องมาปุ๊บ เงียบ นะครับ ไม่ใช่เหมือนแบบคอมแบบ extreme ของพวกเรานะ เปิดมาวูดไม่รู้จะดังไปไหน นั่นแหละครับ สายเราฮะ สายโหด ติดตั้งพัดลมเยอะไว้ก่อนนะฮะ เพื่อความระทึก เพื่อความเย็นด้วยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอก มันช่องระบายอากาศค่อนข้างจะน้อย การดูดลมเข้า การเป่าลมออกต่างๆ มันอาจจะไม่ balance กันมากนะครับ แต่ก็ถ้า system ที่ ไม่ได้ใช้ความร้อนอะไรมากนะครับ มันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ใครที่ต้องการ Case เงียบๆ ซื้อไปสำนักงาน หรือว่าใช้งานในห้องนอน ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ หนึ่งร้อย อาร์ จาก Corsair ในรุ่นของ Carbide Series ครับ สำหรับบทความตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปตามชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ ในนั้นก็จะมีบทความของ พี ซี Case ตัวนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อต่อไป สวัสดีครับ